หงส์วางงบ300ล้านปอนด์ให้ JK เสริมทัพในหน้าร้อนนี้เลยนะ มาเน่ไม่ฝืนตนเองแม้จะกลับมาลงสนามตามปกติแล้วก็ตามที Real Madrid นั้นพร้อมเซ้งกองกลาง Liverpool ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เอเจนต์ปัดข่าวซาร่าสอดจะลา Liverpool หากพลาดตั๋ว UCL ในฤดูกาลหน้า
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเจ้าของสโมสร Liverpool เตรียมงบประมาณไว้300ล้านปอนด์ให้กับทางเจเกนคอฟจับจ่ายในช่วงตลาดหน้าร้อนปีนี้ ซึ่งหงแดงนั้นมีปัญหาอย่างมากในฤดูกาลนี้ โดยทีมทำผลงานในลีกได้ต่ำกว่าเดิม และตอนนี้ก็รั้งอยู่ที่อันดับ 7 ในตารางคะแนนตามหลังท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์อันดับ 4 อยู่ถึง 9 แต้ม แม้ว่าจะลงแข่งน้อยกว่า 2 เกม แต่หากวัดจากผลงานโดยรวมนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากเลยนะ และก็มีทีมคู่อื่นๆ พร้อมจะเบียดแย่งกันอีกด้วย ล่าสุดนั้นสื่ออังกฤษเปิดเผยนะว่า FSG พร้อมทุ่มงบประมาณ 300 ล้านปอนด์ให้กับทาง JK ใช้จ่ายในหน้าร้อนปีนี้ โดยหวังจะให้เป็นตัวช่วยพลิกสถานการณ์พาทีม กลับมาทำผลงานที่ดีกันอีกครั้งในช่วงซีซั่นถัดไป ซึ่งกรณีดังกล่าวสอดคล้องกับการแสดงความคิดเห็นของบอบบี้ฟาวเลอร์ที่ออกมาตั้งคำถามเรื่องเจ้าของทีม และมองว่าหากอยากจะให้ Liverpool กลับไปลุ้นแชมป์กันอีกครั้ง ฝั่งบอร์ดบริหารต้องเร่งเสริมทีม และมอบงบประมาณก้อนโตให้กับทางครอปใช้จ่าย เชื่อว่าครอปเองก็พร้อมจะมองหากองกลางรายใหม่ 2 ตัว เพราะซีซั่นนี้มีปัญหาตำแหน่งดังกล่าวอย่างมาก และอาจจะรวมไปถึงปราการหลังตัวกลางซึ่งฟอร์มในช่วงซีซั่นนี้ไม่ค่อยมั่นคงอย่างที่ผ่านมาในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก ซาดิโอ มาเน่กองหน้าบาเยิร์นมิวนิกยืนยันแล้วว่าตนเองจะไม่เร่งรีบนะฮะกลับมาสู้ทีมแบบเต็มตัวโดยจะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของเขาโดยกองหน้าวัย 30 ปีรายนี้กลับมาลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหลังจากพลาดเกมลงเตะในเกมฟุตบอลไปนานกว่า 3 เดือนเพราะอาการบาดเจ็บที่ส่งผลให้อดทำศึกฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันในครั้งนี้แต่ล่าสุดนั้นมาเน่คนนี้กลับมาลงสนามให้กับทางเสือใต้กันได้อีกครั้งในเกมดวลกับทางโอนจิโอนเบอร์ลินเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยนักเตะนั้นมีเวลาในสนามประมาณ 30 นาทีมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำทุกๆอย่างเป็นไปตามขั้นตอนทีละขั้นมาเน่คนนี้ก็ได้กล่าววันนี้ผมลงเล่นไปทั้งหมด 30 นาทีบางทีเกมต่อไปผมอาจจะต้องสามารถลงเล่นได้ถึง 45 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงรู้สึกวิเศษมากเลยนะตอนถูกส่งลงสนามมาแทนที่คิงส์เล่โกมันนาที 65 ถือเป็นก้าวสำคัญของมาเน่หลังจากนักเตะกลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยหลังจากนี้ไปดาวเตะชาวเซเนกัลจะพัฒนาสภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องเพื่อจะให้กลับมาฟิตเต็มร้อยกันอีกครั้งในครั้งนี้ Real Madrid ยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนให้ความสนใจต้องการจะคว้าตัวฟาบินโชกองกลางของ Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะย้ายออกจากทางทีมแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้โดยแข้งบราซิลโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานนับตั้งแต่เปิดซีซั่นใหม่เป็นต้นมาทำให้เขาโดนวิจารณ์อย่างหนักจากบรรดานักแฟนบอลกูรูและก็ถูกแทนที่โดยสเตฟานบายเซติกอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะกลับมายึดตำแหน่งคืนได้ในเวลาต่อมาอย่างไรก็ตามนะฮะด้วยฟอร์มการเล่นที่ยังไม่สม่ำเสมอทำให้มีข่าวออกมาได้ว่า Liverpool อาจเล็งขายฟาบินโญเพื่อนำเงินมาเป็นทุนในการเสริมทัพให้กับทางเจเก้นคอปซึ่งจากการรายงานล่าสุดระบุเลยนะว่า Real Madrid นี้กำลังให้ความสนใจพร้อมจะดึงแข้งรายนี้ไปยังถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวกันอีกด้วยโดยทีมโลสมังโกสนั้นกำลังจะแยกทางกับทางโทนี่โครสหลังจบฤดูกาลนี้และพวกเขาก็มองว่ากองกลางของแดน Liverpool คือตัวแทนที่เหมาะสมในแดนกลางและหากการย้ายทีมสำเร็จก็จะถือว่าเป็นการกลับมาแก้ตัวของฟาบินโญอีกครั้งหลังจากที่เคยค้าแข้งในเบร์นาเบวมาแล้วเมื่อปี 2012 แต่ก็ไม่สามารถแจ้งเกิดได้โดยได้ลงในนามทีมชุดใหญ่เพียงแค่นัดเดียวก่อนจะย้ายไประเบิดฟอร์มกับโมนาโกในปีต่อมานอกจากนี้สื่อในอังกฤษยังวิเคราะห์นะว่าสาเหตุที่ Liverpool อาจจะยอมปล่อยฟาบินโญออกจากทีมแบบไม่มีเงื่อนไขเนื่องจากพวกเขาได้มีการติดต่อกับเอเจนต์ของไบรอัน กาเวนสเบิร์กมิดฟิลด์ดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าแล้วเช่นเดียวกันนะ เอเจนต์ของทาง Mohamed Salah แนวรุก Liverpool ออกโรงปัดข่าวลือที่ว่านักเตะในความดูแลของตนเองนั้นจะย้ายออกจากทางหงส์แดง Liverpool หากไม่ได้ตั๋วไป UCL ในช่วงซีซั่นหน้าว่าไม่เป็นความจริงในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวจากทางฟิกชาเคสสื่อสเปนบอกว่าซาร่านั้นมีโอกาสที่จะได้ย้ายออกจากทาง Liverpool หากทีมไม่สามารถจะคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ทั้งที่เพิ่งจะสัญญาฉบับใหม่ไปถึงปี 2025 โดยทว่าล่าสุดทางบรามีอัลบรัส อิซาตเอเจนต์ของซาร่าโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวด้วยการแชร์ลิงก์ของข่าวดังกล่าวมาและเขียนข้อความนะว่าไร้สาระเรื่องนี้ไม่เคยถูกพูดถึงหรือคิดถึงเลยการไม่ผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกไม่ได้อยู่ในความคิดของเขาหรือว่าของเราด้วยซ้ำไปทั้งนี้ดาวเตะวัย30 ปีรายนี้ทำไปแล้วทั้งสิ้น 19 ประตูจากทั้งหมด 35 นัดในทุกรายการให้กับทาง Liverpool ช่วงซีซั่นนี้ขณะที่หงส์แดงยังต้องลุ้นหนักในการจะไปเล่น UCL ในรายการหน้าด้วยการมีทั้งหมด 36 แต้มจากทั้งหมด 23 นัด อยู่อันดับ 7 ของตารางคะแนนตามหลังท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์อันดับ 4 อยู่ถึง 9 แต้ม แต่แข่งน้อยกว่า 2 เกมในครั้งนี้ เฟอร์จิล ฟันไดค์ดาวเตะ Liverpool ก้มหน้ารับรู้สึกแปลกใจอย่างยิ่งนะฮะที่ทีมมีผลงานที่เลวร้ายในช่วงซีซั่นนี้พร้อมบอกว่าอยากจะให้ทีมได้สิทธิ์ในการเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งเฟอร์จิล ฟันไดค์กองหลังคนเก่ง Liverpool ยอมรับว่าทุกคนในทีมต่างก็ตกใจกันที่สุดที่ฤดูกาลนี้พวกเขามีผลงานแย่กว่าที่ผ่านมา โดยช่วงหลายซีซั่นก่อน Liverpool นั้นถูกยกให้เป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่เก่งที่สุดของเกาะอังกฤษ ร่วมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยพวกเขาถึงขั้นเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอง 1 สมัย แต่ว่าซีซั่นนี้หงส์แดงมีผลงานที่ดรอปลงอย่างได้เห็นชัดเจน จนตอนนี้พวกเขาเป็นเพียงอันดับ 7 ในลีกแล้วเป็นเวลานี้ โดยฟันไดได้เปิดเผยแต่ว่าอยากจะให้เรานั้นได้สิทธิ์ลงเล่นแชมเปี้ยนลีก เพราะผมอยากจะเล่นเกมระดับแชมเปี้ยนลีกตลอดช่วง 4 หรือ 5 ปีที่ผ่านมา เราเหมือนเด็กที่ถูกเอาแต่ใจ จากการได้เรื่องราวดีๆมากมายทุกอย่างตามที่เราเจอมา เราได้แชมป์ในทุกรายการที่เราลงเล่น ฤดูกาลก่อนเราเองก็มีซีซั่นที่ลุ้นแชมป์ครบทุกรายการนะจนถึงวันสุดท้าย ดังนั้นการที่ซีซั่นนี้เรามีผลงานที่แย่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นช็อกกันเป็นอย่างมาก งานนี้กูเลนโลเปเตกีปวดหัวหนักเมื่อทางวูฟแฮมตันสอดจะไม่มีมาทิอุสคุนย่ากองหน้าตัวเก่งในการบุกไปเยือน Liverpool ในศึกพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันพุธนี้ ซึ่งกองหน้าชาวบราซิลได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า จะต้องเปลี่ยนตัวออกไปในเกมที่เสมอกับทางฟูแล่มในเกมล่าสุดเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาฐานี้โลเปเตกีก็หวังจะส่งคุนย่าเข้าสแกนเพื่อจะดูความเสียหายของเส้นเอ็นกันอีกครั้ง โดยก่อนตัดสินใจเลือกทีมที่จะลงเตะกับทาง Liverpool สำหรับทางคุนย่าเป็นนักเตะรายที่ 5 ของทางวูฟที่ได้รับอาการบาดเจ็บต่อจากทางบูบาก้าตราเล่หวังคีซาน ชินสกินโย และก็ซาซาคาเลซิส ที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ เจมส์มิลเนอร์กองกลางจอมเก่า Liverpool กระตุ้นให้ทุกคนในทีมของแดน Liverpool ไม่จมอยู่กับความผิดหวังและความสามัคคีกันไว้ เพื่อนำทีมผ่านพ้นอุปสรรคที่กำลังเผชิญอยู่นี้ให้ผ่านไปให้จงได้ โดย Liverpool นั้นกำลังเร่งทำผลงานกลับไปติดท็อปโฟร์กันอีกครั้ง มีผลงานที่น่าผิดหวังในเกมล่าสุดที่ทำได้แค่เสมอกับทางคริสตัลพาเลซไป 0-0 ที่เซลเฮิร์สพาร์ค ขณะที่สเปอร์ทีมอันดับ 4 เก็บ 3 คะแนนได้ทำให้พวกเขามีคะแนนห่างกันถึง 9 แต้ม โดยที่ Liverpool แข่งน้อยกว่าอยู่ 2 นัดในเวลานี้ หลังเกมกับทางพาเลซมิลเนอร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าทุกๆสัปดาห์เป็นสัปดาห์สำคัญ เราอยากจะจบฤดูกาลอย่างแข็งแกร่ง ยังมีเกมอีกมากมายรอเราอยู่ มันรู้สึกแปลกนิดหน่อย เพราะว่าโดยปกติในช่วงเวลานี้ของฤดูกาลเป็นไปได้ว่าคุณจะอยู่ไกลเกินกว่านี้นิดหน่อย แต่ก็ยังมีเกมให้ลงเล่นได้อีกมากมาย มันเป็นเรื่องสำคัญตอนที่คุณไม่ได้เป็นผลงานการแข่งขันที่ต้องการ เราต้องสลัดตนเองออกนิดหน่อย ไม่เศร้า หรือผิดหวังเกี่ยวกับมันมากจนเกินไปอันที่จริงแล้วเราก็มีฟอร์มดีบ้างนะในระยะหลังมี 40 นาที หรือครึ่งแรกที่ยอดเยี่ยมกับทาง Real Madrid การเสียประตูโง่ๆ 2-3 ประตู แต่ยังเป็น 45 นาทีที่ดี คุณลงมาในครึ่งหลัง และเรื่องที่ดีทั้งหมดนอกจากนั้นก็ถูกลืมไป เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องจดจำสัญญาณที่ดีบางอย่างตลอด 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา นี่เป็นการรีดฟอร์มนอกบ้านออกมา มันไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดนะ มันไม่ได้ไหลลื่นที่สุดด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใด เรามาเยือนที่ที่อยากจะเก็บคลีนชีทมีโอกาสพอที่จะชนะ ไม่ได้ดีที่สุดของเรา แต่เราสามารถยืนตรงจุดนี้เพื่อจะพูดถึงชัยชนะ 1-0 ที่อดคว้ามาได้ง่ายๆ และทุกคนคงจะมีความสุขในขณะนี้ดังนั้นมันสำคัญที่เราต้องไม่เศร้ากับตนเองไปตลอด และเราต้องสามัคคีกัน คุณเห็นจำนวนแฟนบอลที่อยู่กับเราที่นี่อีกครั้ง และพวกเขาก็คอยสนับสนุนเราทุกๆเกม ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก เรารู้ว่ามันยากแค่ไหนในจุดที่พวกเขาอยู่ เพราะว่าพวกเขาผิดหวังเช่นเดียวกัน แต่หวังว่าพวกเขาเนี่ยรู้ว่าเราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง และทำงานอย่างหนักที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อจะโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด และจบฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งในครั้งนี้ และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกคนครับ